I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
โอ้บรรยากาศมืดครึ้มมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็พามาดูรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC เก้าสิบห้า GM นะครับ ก็เกี่ยวข้าวไร่ครับหอมภูพานนะครับ โอ้ข้างล่างนี่ข้าวสวยนะครับแต่ว่า ไม่หนาเท่าไหร่ครับ เจอกันอีกคลิปที่สองครับกับ DC เก้าสิบห้า GM นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูข้าวนะครับผม นี่ครับ บางรวงนี่ก็ยังเขียวอยู่นะครับผม ไม่ค่อย ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ครับ แปลงนี้นี่ก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าไม่หนานะครับผม อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งครับคนละเจ้านะครับผม นี่ครับรวงข้าวก็ถือว่าโอเคนะครับผม แต่ว่าข้าวไม่หนาครับ ใบข้าวนี่ก็ยังเขียวยังสมบูรณ์อยู่ครับผม อ่ะบรรยากาศก็ครึมๆมาอีกแล้วครับผม โอ้ บรรยากาศนี่แปรปรวนครับ เดินตามให้ดูการทำงานการเก็บเกี่ยวครับ ดี ซี เก้าสิบห้า จี เอ็ม นะครับ คันนี้ก็ทำการแต่ง ตู้เบาแล้วก็คอสปริงนะครับ แล้วก็เสริมใบเกลียวดันนะครับ เกลียวเดิม แต่ว่าเสริมใบเกลียวเอานะครับเป็น ให้มันสุดนะครับผม แต่ว่าไม่รู้นะครับว่าช่างไหนเป็นคนทำมานะครับผม ช่างทำหรือว่าเจ้าของเก่าทำมาก็ไม่ทราบนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้นี่ เสี่ยเขียวนี่ไปซื้อมือสองมาครับ ก็เลยไม่รู้ว่าช่างไหนนะครับเป็นคนทำ เป็นคนปรับแต่งมานะครับ แต่ว่ารถคันนี้นี่จะมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม มันจะวิ่งได้ช้าครับ โอ้นกก็เยอะอีกแล้วครับผม <laughs> อ่ะมาแล้วครับผม เสี่ยเขียวบอกว่าช่างศูนย์นี่บอกว่าถ้าเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่นี่ จะเดินได้เร็วนะครับเพราะว่า ทุกอย่างนี่ก็เปลี่ยน ซ่อมไปแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวครับเหลือปั๊มนะครับ น่าจะ เป็นกับปั๊มหรือเปล่า นะครับ ที่ทำให้รถนี่เดินช้านะครับ เหมือนแบบว่าปั๊มนี่ไม่มีแรงอัดนะครับ ปกตินี่ เก้าสิบห้า จี เอ็ม นี่จะวิ่งได้เร็วนะครับ ตามที่ผมเคยเห็นมาก็ได้เร็วพอสมควรครับมันก็ จะแตกต่างกว่านี้เยอะนะครับ โอ้เริ่มพันเกลียวครับผม ฟางเริ่มจะเหนียวแล้วครับเป็น ถ้าเป็นเกลียวดันซิ่งนี่จะไม่มีพันนะครับ ตามปกตินะครับ ตัวนี้ก็ พอไปได้นะครับถ้าเป็นเกลียวเดิมเสริมใบนะครับ ตามที่ผมเห็นมานะ โอ้ฝั่งด้านล่างนี่ข้าวสวยครับท่านผู้ชม ฝั่งด้านล่างนี่ข้าวสวยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ เดินตามไม่ได้แล้วครับผมท่านผู้ชม <laughs> อยู่ด้านล่างนี่มีน้ำครับแล้วก็เต็มไปด้วยโคลนครับผม พื้นนานี่ยังมีน้ำมีโคลนอยู่ครับด้านล่างนะครับ ได้ชมการทำงานของคันนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชม เจ้าของก็กำลังหาสาเหตุหลายๆอย่างนะครับ ก็อยากให้รถคล่องรถ เกี่ยวดีนะครับ แต่ก็ยังรอคุณทรัพย์นะครับ <laughs> เพราะว่าปีนี้นี่ น่าจะได้เฉพาะค่างวดนะครับ คันนี้ก็ไปเอารับ ที่อู่นะครับมือสองมานะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นมือสองจริงไหมนะครับเพราะว่าดูจากสภาพรถนี่น่าจะมือสี่มือห้านะครับ เสี่ยเขียวก็เอามา ซ่อมบำรุงเปลี่ยนหลายอย่างนะครับรถคันนี้นะครับ แต่ก่อนนี้ เกี่ยวข้าวนี่ยังเกี่ยวยากเลยครับรถคันนี้นะครับ เอามาซ่อมบำรุงไปหลายอย่างก็ ถือว่ายังถือว่าโอเคนะครับผม ก็ถือว่าใจถึงนะครับในการซ่อมบำรุงนะครับ อ่ะโอเคครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC เก้าสิบห้า GM นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง ไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง YouTube ฟีล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ